เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะเพราะว่าทางด้านของปตท.เขาต่อยอดความสำเร็จลมหายใจเพื่อน้องเฟส 2นะคะรวมพลังก้าวต่อกับก๊อตจิค่ะโดยคุณอรรถพลเลิกพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนก็เปิดเผยว่ากิจกรรม PTT Virtual Run ภายใต้โครงการลมหายใจเพื่อน้องเฟสที่ 1 เป้าหมายเดินวิ่งระดมทุนการศึกษาเพื่อเยาวชนจำนวน150ล้านบาทที่ประชาชนทุกภาคส่วนทั่วประเทศได้ร่วมสร้างสถิติใหม่สะสมระยะทาง 600,000 กิโลเมตรด้วยเวลาเพียง 6 วันทำให้สามารถช่วยเด็กและเยาวชนที่มีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษากว่า 60,000 คนได้กลับเข้าเรียนอีกครั้งในภาคเรียนปีการศึกษา 2565 และเพื่อเป็นการต่อยอดกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จและยังมีผู้สนใจเข้าร่วมอีกเป็นจำนวนมากปตท.จึงเดินหน้าต่อกับกิจกรรม PTT Virtual Run นะคะเพื่อลดช่องว่างทางการศึกษาในเฟสที่ 2 กับภารกิจก้าวต่อกับก๊อตจิเดินวิ่งสะสมระยะทางรวม 20 ล้านก้าวก๊อตจิเพื่อจัดตั้งกองทุนแรกเริ่มศูนย์ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในวิกฤตการศึกษาร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.สำหรับดูแลเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์หรือเหตุปัจจัยไม่คาดคิดอาทิอุบัติเหตุอาชญากรรมต่างๆทั้งต่อครอบครัวและตัวเยาวชนที่ทำให้มีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาสำหรับกิจกรรมนี้นะคะมีเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายขึ้นตั้งเป้าที่ 20 ล้านก้าวก๊อตจิโดยทุก 1 กิโลเมตรเท่ากับ 39 ก๊อตจิและทุกท่านมีสิทธิ์ลุ้นรับของที่ระลึกได้จนถึง 30 มิถุนายนนี้ค่ะใครที่สนใจสามารถสมัครฟรีแล้วก็ติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้เลยนะคะที่ www.ลมหายใจเพื่อน้อง .com ค่ะ